สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Study Time Story เวลาดีๆ ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ กับ J The State Time ค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการได้ทุกวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ ทางเพจ The Study Time และ The State Time ค่ะ และ YouTube ช่อง The Study Time และ The State Time นะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเขาคนนี้นะคะคือนักกฎหมายสายนิติศาสตร์ ที่ค้นพบเส้นทางความฝันและก็ความชอบที่แท้จริงของตัวเองค่ะ แล้วก็ได้เบนสายอาชีพไปเป็นนักเขียนใช้ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็เนื้อหาที่ได้จากการเรียนเนี่ยมาถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือ วันนี้ค่ะเราจะมาฟังเรื่องราวจุดเปลี่ยนชีวิตของเขากันค่ะ ไปกับคุณหนึ่ง ฐนพงศ์ ลือขจรชัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
ครับ
ค่ะ คุณหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณหนึ่งแนะนำตัวหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับผมสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็เรียนปริญญาเอกอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์นะครับเอกวิชาเอ้ยสาขาวิชาประวัติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็กำลังทำ วิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องเขตแดนแม่น้ำโขงครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ คุณหนึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเจอาจจะต้องขอย้อนกลับไปสักหน่อยเป็นในตอนสมัยที่คุณหนึ่งเรียนในระดับปริญญาตรีเนาะตอนนั้นคุณหนึ่งเลือกที่จะเรียนในสาขานิติศาสตร์เนี่ยจะอยากทราบว่าตอนนั้นมีจุดเริ่มต้นหรือความเป็นมายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ตอนนั้นก็เหมือนน้องๆเหมือนทุกๆคนแหละนะว่าตอนที่เรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะชอบอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นวิชาหนึ่งที่เราได้เคยเป็นตัวแทนโรงเรียนในการแข่งขันตอบปัญหาเพราะ
ค่ะ
ก็บางความบังเอิญนี่ที่มีอาจารย์สั่งสังคมคนหนึ่งเชิญชวนไป ในฐานะเด็กตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยเป็นคณะที่คะแนนสูง
อืม ค่ะ
ใหญ่แล้วเราก็มีประสบการณ์ในโรงเรียนในการตอบปัญหาเราก็เลยเบนมุ่งเข็มไปสู่ทางนั้นตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ครับผมโดยหลักเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเราก็รู้สึกเราก็เก่งในทางกฎหมายเหมือนกันนี่นาก็ลองมาทางนี้แล้วกัน
อืมคือแสดงว่าเราเหมือนในตอนสมัยเรียนระดับมัธยมเนี่ยคือเหมือนเราได้โอกาสจากอาจารย์ได้ไปแข่งขันได้เรียนหลายๆอย่างเลยคิดว่าเราน่าจะชอบในตัวสาขาวิชานี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ก็คือจริงจริงจริงๆก็มีเพื่อนยุกับคนรอบข้างยุเนี่ยให้เรียนประมาณ7สาขาตอนม.6
ค่ะ อืม
ก็มีคนบอกไปเรียนประวัติศาสตร์สิคุณชอบประวัติศาสตร์ดีบางคนบอกคุณไม่เหมาะหรอกคุณไปเรียนสถาปัตย์ดีกว่าบางคนบอกคุณไปเรียนรัฐศาสตร์เถอะ
ค่ะ
คือเราก็เป็นเด็กที่มันก็ฟุ้งซ่านแล้วก็ในคณะสายสังคมเนี่ย
ค่ะ
คะแนนสูงๆหรือว่าอะไรเนี่ยนิติก็เป็นคณะที่แบบจบมาแล้วมันเข้าได้เนี่ยมันก็เคลียร์แล้วมันดูเป็นวิชาชีพอันนี้เราคิดแบบเด็กๆตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนั้นเรารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมแล้วพอหลังจากนั้นที่คุณหนึ่งได้ลองเข้าไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณหนึ่ง
มันก็แตกต่างจากเยอะขนาดเรามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นในแง่ของว่าเราอ่านกฎหมายในการแข่งขันตอบปัญหามาเนี่ยแต่พอไปเรียนจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนไปเริ่มต้นใหม่กันทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
วิธีเรียนที่เราไปแข่งตอบปัญหากฎหมายกับวิธีเรียนในระดับมหาวิทยาลัยกฎหมายเนี่ยมันแทบจะเป็นคนละเรื่องกัน เพราะว่ามันกลายเป็นการเรียน กึ่งกึ่งวิชาชีพ
อ
มันืไม่ได้แค่หลักวิชาการแล้วก็เรารู้ว่าพอเราใช้คำว่ากฎหมายนิติศาสตร์เนี่ยในภาพลักษณ์ข้างนอกมันก็ดูเป็นวิชาหนึ่งแต่เรื่องจริงเนี่ยกฎหมายแต่ละเรื่องเนี่ย
ม
มันไปอิงกับเรื่องอื่นๆทางสังคมที่มันไม่ได้เป็นแค่ตัวของมันเอง เช่นระหว่างกฎหมายระหว่างประเทศหรือกฎหมายเรื่องหนี้อย่างเงี้ยมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นคนละเรื่องเลยดังนั้นสำหรับใครที่เข้าไปเรียนเนี่ยมันคุณต้องไปเลือกอีกทีว่าคุณจะชอบอะไร มันไม่ใช่แค่ว่าคุณจะชอบกฎหมายหรือไม่ชอบกฎหมายแต่กฎหมายอะไรด้วยเรื่องอะไรที่คุณจะอยากอยู่กับมันด้วย
อืม อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้คือเพราะว่าเจอาจจะไม่ทราบคือเข้าไปเรียนในคณะนิติศาสตร์มันไม่ได้จบแค่ว่าคุณเรียนนิติคือเรียนแค่กฎหมายคือจบคือมีแยกในเรื่องของสาขาต่างๆเข้าไปอีกเหรอคะ
ถ้าของธรรมศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้แยกตรงๆ
ค่ะ
เขาบังคับให้เรียนหมดเพราะเขาคาดหวังว่าให้เด็กอะลองทุกทั้งงานแล้วพอเรียนจบคุณไปเลือกเอาเอง
อ๋อ
ถ้าเป็นที่จุฬาจะมีให้เลือกเฉพาะทางเลย แต่ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเขาง่ายๆอย่างเงี้ยเช่นสมมติถ้าเราเรียนกฎหมายระหว่าง
อืม
ประเทศมันคือการทำสนธิสัญญาใช่ไหมมันก็
ค่ะ
เป็นเรื่องระหว่างรัฐต่อรัฐก็เรื่องหนึ่งแต่พวกคนที่เรียนกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นเรื่องคนฆ่ากันเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยต่อให้คุณจะบอกว่ามันคือกฎหมายเหมือนกันก็เถอะ
ค่ะ ค่ะ อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
ใช่ไหมล่ะมัน หรือว่ากฎหมายลิขสิทธิ์บางคนมาทำกฎหมายเรื่องอะไรไปไปมาๆมันแตกแขนงไปเยอะ
ค่ะโอเคก็คือเรียกว่านิติศาสตร์การที่บอกว่ารู้กฎหมายมันไม่ได้จบแค่กฎหมายเพราะว่ามันจะต้องมีการเรียนรู้ลึกเข้าไปอีกในด้านต่างๆที่
ใช่ถ้าครับผม
สนใจ
ถ้าเป็นที่อเมริกาอย่างเงี้ยนิติศาสตร์เขาถือว่าเป็น
ค่ะ
second degree ไม่ใช่ดีกรีที่สองนะเป็น
ค่ะ
degree ลำดับที่สองคือคุณต้องไปมีความรู้เรื่องอื่นมาก่อน
อืม
คุณต้องจบปริญญาตรีอะไรก็ได้มาก่อนคุณถึงจะเรียนกฎหมายได้เป็นใบที่สองคุณไม่สามารถเรียนได้เป็นใบแรก
อ๋อค่ะ
เพราะว่า มันต้องภาษาสมมติคุณจะไปทำเรื่องกฎหมายเรื่องการแพทย์อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องแพทย์อะไรเลยคุณจะไปรู้ได้ยังไงไง
ค่ะ
คุณอ่านกฎหมายคุณเข้าใจเหรอว่าเขาพูดถึงเรื่องการผ่าตัดอย่างนู้นอย่างนี้ผิดถูกอ่ะคุณเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าอย่างนั้น
เออ
สำหรับต่างประเทศอาชีพกฎหมายเรื่องเป็นอาชีพที่เงินเดือนสูงแล้วก็เรียนยากกว่าของไทยเยอะ
ค่ะ
ประมาณ
อืมเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะเพราะเจไม่ทราบว่าในต่างประเทศเนี่ยคือ ต้องจริงๆเหมือนต้องเรียนในสาขาอื่นๆมาก่อนเราถึงจะมาต่อในการเรียนในด้านของนิติศาสตร์อ๋อเพราะว่าในเมืองไทยเราส่วนใหญ่เราก็จะรู้แค่ว่าโอเคเราถึงจบม
ในบางประเทศครับผม ประมาณ
.6 แล้วก็เอ็นเข้าคณะนี้ถ้าเราอยากเข้า
ใช่เราค่อนข้างส่งเสริมให้คนเรียนกฎหมาย แต่ต่างประเทศเขารู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยมันเป็นหมอความอ่ะมันก็เหมือนไปดูชีวิตคนอื่นอ่ะถ้าประสบการณ์น้อยไปความรู้น้อยไปก็อาจจะไปทำชีวิตชาวบ้านเขาพังพังได้ถ้าจบมาโดยขาดตรงนี้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคงั้นเจต้องถามต่อแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อกี้
ครับผม
คุณหนึ่งเนี่ยมีได้พูดถึงว่าคุณหนึ่งตอนนี้ก็คือเรียนปริญญาเอกต่อในด้านของสาขา
ก็
คณะศิลปศาสตร์สาขาประวัติศาสตร์อันนี้เจต้องถามคือมันอาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่าตอนแรกคุณหนึ่งเรียนนิติอะแล้วทำไมพอปริญญาโทปริญญาเอกถึงเบนเข็มมาเรียนในคณะนี้สาขานี้อะค่ะ
โอเคงั้นเราผมขอเล่าเรื่องแทรกนิดหน่อยก็คือ
ค่ะ
ผมพอเรียนจบปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีทั้งความ love hate ทั้งรักทั้งชอบใน
ค่ะ
วิชากฎหมายเพราะว่ามันก็แย่เราไปได้ฝึกงานผมไปฝึกงานที่กรุงไทยไปดูทำคดีล้มละลายทำอะไรแล้วก็เลยมีประสบการณ์แล้วก็เคย
ค่ะ
ตั้งบริษัท law firm เป็นของตัวเองกับ
ค่ะ
เพื่อนๆใช่ไหมแต่พอเราไปทำงานจริงๆแล้วอ่ะแม้แต่เราชอบเนื้อหางานจริงๆที่เราต้องไปดีลกับคนไปเจอคนร้องไห้ไปเจอคนที่เขาล้มละลายจริงๆเรารู้สึกว่า สำหรับเราเราไม่ชอบสิ่งนั้น
อื
เราไม่ชอบสิ่งนั้นพอเราไม่ชอบสิ่งนั้นเราก็เลยต้องกลับมานั่ง
ม
ถามตัวเองว่าแล้วเราจะเอายังไงถ้าเราจะไม่ทำงานกฎหมายต่อไปเพราะเราก็เรียนมาแล้ว4 ปีใช่ไหม
ค่ะ
ถึงตอนนั้นน่ะเราก็ตั้งหนึ่งคือทิ้งไปเลยเรียนเรื่องใหม่ไปเลยยอมเสียเวลาทำเรื่องอื่นสองทำธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับกฎหมายไปเลยก็ได้
ค่ะ
ทีนี้พอเราไม่อยากทิ้งเราก็นั่งนึกว่าอย่างที่บอกว่ากฎหมายมันมีหลายสาขาเราก็ดูว่าเราวิชาอะไรที่เราชอบที่สุดในตอนเรียนสมัยนั้น
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าผมชอบประวัติศาสตร์กฎหมายแล้วก็นิติปรัชญา
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นวิชากฎหมายที่เป็นวิชาการแท้ๆอ่ะไม่ใช่วิชากฎหมายที่เป็นเทคนิคอล ดังนั้นสิ่งที่ผมตั้งใจงั้นป.โทเนี่ยเราจะไปเรียนประวัติศาสตร์กฎหมาย
ค่ะ
ซึ่งทั้งโลกเนี่ยมีที่เดียวเปิดสอนในสาขานี้ตรงๆก็คือที่อีดินเบิร์กสกอตแลนด์
อืมก็คือต่างประเทศเลย
ซึ่งก็เตรียมตัวว่าจะไปแล้วแต่เผอิญว่าเกิดปัญหาทางบ้านนิดหน่อยแล้วทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
เราต้องอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ
อืม
มันก็เลยมี choice ว่าเราจะเอายังไงเราจะเรียนโทกฎหมายต่อแล้วไปหาเรื่องทำทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
ตอนนั้นก็เกิดติด นิดหน่อยขึ้นมาว่างั้นเราเรียนประวัติศาสตร์เราไปทำเรื่องกฎหมายดีกว่า
ค่ะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นคืองั้นลองเรียนประวัติศาสตร์เพื่อเราจะทำประวัติศาสตร์กฎหมาย
อืม ค่ะ
พอเราเข้าไป เรียนจริงๆโดยไม่รู้เรื่องเหมือนกันตอนแรกเราแยกประวัติศาสตร์กับโบราณคดีไม่ออกเข้าไปอาจารย์ก็แบบ
อืม
นี่คุณจะเรียนคณะอะไร กันแน่ ทีนี้สิ่งที่เราได้ผลก็คือพอเราเข้าไปทำงานจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เราใช้ความได้เปรียบของเราในการเป็นนักกฎหมายในการอ่านสนธิสัญญาเรียนกฎหมายระหว่างประเทศมาเนี่ย
ค่ะ
เราเลยทำงานประวัติศาสตร์ที่อิงตามสนธิสัญญา
อืม
ที่เติมขึ้นมาเช่นสมัยก่อนเนี่ยเราเรียนกฎหมายเราอ่านแค่สนธิสัญญาว่าเขาเขียนยังไงเขาเซ็นชื่อว่าอะไรแล้วมันมีผลกระทบอะไร
ค่ะ
พอเราทำงานเนี่ยไปทำในบริบทประวัติศาสตร์เราก็เลยมาดูว่าอ้าวแล้วกว่าที่มันจะมาลงนามในสนธิสัญญาเนี่ยจริงๆเขาคุยอะไรกันมาก่อนเขามีเจตนาเบื้องหลังยังไงเขาคิดอะไรและปัจจัยอะไรในเชิงประวัติศาสตร์บริบทรอบๆก่อนที่เขาจะเซ็นสนธิสัญญาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นการพยายามเอาข้อเด่นของตัวเองในการเรียนกฎหมายแล้วก็ความชอบของตัวเองที่เริ่มชอบ งานทางประวัติศาสตร์เรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยเอามารวมกันมันก็เลยทำให้
ค่ะ
พัฒนางานคือทำได้งานได้ดีแล้วก็ชอบด้วย ครับผม
ค่ะ อืมแล้วเห็นว่าคุณหนึ่งตอนในระดับปริญญาโทเนี่ย คุณหนึ่งได้รางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นในตอนช่วงปริญญาโทด้วยตอนนั้นคุณหนึ่งเขียน วิทยาพนธ์ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ขอขายของเล็กน้อยก็คือปริญญานิพนธ์ที่แปลงมาเป็นหนังสือเล่มนี้ครับเศษดินแดนมาลายูกับ
ค่ะ
พัทวิสก็คือทำเรื่องสนธิสัญญาเขตแดนสยามมาลายู
อืม
ทีนี้ทำไมถึงทำเรื่องนี้เบื้องต้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยมีปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งการตกลงเขตแดน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันตกลงสมัยรัชกาลที่5
ค่ะ
อ่ะเราก็ไปล็อกจากเรื่องประเด็นทางกฎหมายเนี่ยแหละว่างั้นเราไปดูสนธิสัญญาในสมัยร.5ดีกว่าว่าแล้ววันนั้นทำไมเขาถึงตกลงกันแบบนี้
ค่ะ
เราเสียดินแดนไปหรือเปล่า
ค่ะ
หรือทำไมถึงเสียแค่นี้และหรือทำไมทำได้ไม่ได้มากกว่านี้อะไรก็เป็นคำถามในเชิงบริบทว่าเฮ้ยเรารู้เราเขาเซ็น สัญญาเขตแดนอย่างเงี้ยแต่ทำไมถึงเซ็นอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ อืม
งานก็คือไปทำไปดูว่าแล้วทำไมเขาถึงเซ็นแบบนี้ทำไมถึงแบ่งเขตแดนกันแบบนี้
อ๋อคือพาไปย้อนกลับไปดูในเรื่องของต้นตอว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงออกกลายมาเป็น แบบในทุกวันนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ในลงไปในรายละเอียดด้วยว่า เช่นทำไมอังกฤษไม่เอาปัตตานีไปทั้งจังหวัดเลยล่ะทำไมถึงเหลือไว้แค่ทำไมถึงเหลือปัตตานีไว้ให้สยามในแง่ว่าถ้ามองว่ามันคือการเสียดินแดนนะ
ค่ะ
ทำไมเขาไม่เอาไปหมดหรือในทางกลับกันว่าแล้วทำไม
อืม
ไซบุรีถึงไม่อยู่กับสยามต่อไปล่ะทำไมอังกฤษถึงเอาไซบุรีไปคือลงไปใน detail ว่าไอ้ตอนที่แบ่งจังหวัดแบ่งเมืองแบ่งดินแดนกันเขาคุยอะไรกันครับผมเพื่อประกอบสนธิสัญญาว่าเพราะสนธิสัญญามันไม่ได้ให้รายละเอียดตรงนี้มันแค่บอกว่าแบ่งยังไง
ค่ะ อืม อืมคือเรียกว่าเราก็จะได้เห็นในมิติอื่นๆมุมอื่นๆมากมากยิ่งขึ้นหรือว่าก็จะได้รู้ลึกไปยิ่งขึ้นว่าไอความไอสิ่งที่เกิดขึ้นในปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่มันมีอะไรขึ้นมาบ้าง
ถ้าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรกันแน่จริงๆครับประมาณนั้น
ก่อนหน้านี้ ค่ะ อืมโอเคเรียกว่าถ้าคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็คือไปสามารถติดตามหาซื้ออ่านได้เลยกับหนังสือของคุณหนึ่งที่คุณหนึ่งได้เขียนมาเนาะคุณหนึ่งคะหลังจากนั้นอีกเจขออนุญาตย้อนกลับไปอีกไปตอนช่วงในสมัยมัธยมหรือว่าในช่วงสมัยมหาวิทยาลัยตอนนั้นนะคะคุณหนึ่งได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมในระดับมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม ได้เลย มัธยมเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเยอะมากคือผมจบโรงเรียนสวนกุหลาบซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างทำมีกิจกรรมให้ทำเยอะค่อนข้างมีกิจกรรมให้ทำเยอะแล้วก็ได้ลองทำกิจกรรมต่างๆคือ
ค่ะ อืมค่ะ
มาพูดเรื่องการเรียนในมัธยมเนี่ยผมรู้สึกผิดนิดหน่อยเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
มัธยมเนี่ยม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยตอนที่ผมเข้าชมรมเชียร์แล้วแปลอักษรก็คือชมรมเชียร์เป็นสตาฟชมรมเชียร์ซึ่ง3
ค่ะ
ปีโดดเรียนรวมกันประมาณ4 เดือน
หืม
4 เดือนคือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่เข้าเรียนเลย
3 ปีคือตอนช่วงระดับมปลายเหรอคะ
ม .4 ใช่ม.ปลายก็คือโดดเรียนไป1เทอมถ้ารวมกันแล้วหนึ่งเทอมไม่เข้าเรียนเลยทั้ง ไม่เข้าเรียนเลยทั้งเทอมเพื่อไปทำเชียร์และแปลอักษร ก็เลยรู้สึกเกรงใจเล็กน้อยที่จะชวนน้องๆเรียน เพราะว่า ตอนทุกคนอาจจะชินกับชุมนุมเชียร์ในระดับมหาลัยซะมากกว่าเนาะถ้าไม่ใช่อยู่จตุรมิตรเนี่ยมันก็จะมีคนเยอะอยู่แต่ตอนอยู่สวนกุหลาบตอนนั้นรุ่นผมมันมีคนทำอยู่ประมาณ8คนทั้งชุมนุม
ค่ะ อืม ที่เขามีแปลอักษรมีอะไรกัน
คือทั้ง ใช่ทั้งหมดทำกันอยู่8คนทั้งซ้อมเชียร์แปลอักษรเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมีคนรับผิดชอบอยู่8คนโดยประมาณ
อ๋อ
8-9 คนในรุ่นผม บวกรุ่นพี่ด้วยก็มีประมาณ10นิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันโหลดงานกันหนักมากแล้วมันก็โดด
ค่ะ
เรียนกันมหาศาล
อืมคือเรียกได้ว่า3 ปีมาคำนวณมาแล้วคร่าวๆเวลาเรียนคือเรียนจริงๆ4 เดือนแล้วคุณหนึ่งเอยอันนี้น่าสนใจมาก เรียนสี่3 ปีเรียน4 เดือนคุณหนึ่งเรียนรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องคืออย่างเงี้ยคือตอนเราโดดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะโดยหลักว่าเราจะโดดขนาดนั้นแล้วอาจารย์จะให้ผ่านใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นสิ่งแรกที่พวกเราทำพวกผมทำนะก็คือไปคุยกับอาจารย์ทุกคนทุกคนที่สอนตอนที่จำเป็นจะต้องโดด
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็บอกไปเลยว่าขอส่งงานเท่าเพื่อนทุกอย่างไม่ขออภิสิทธิ์ใดขอแค่อย่างเดียวคือขอไม่นั่งอยู่ในห้อง
อ่านี่คือขอเป็นแค่ condition เดียวที่ต้องการคือเพราะว่าเราจะ
ไม่นั่งอยู่ในห้องใช่เราจะทำอย่างอื่น ซึ่งอาจารย์
แต่คือโอเคฉัน ไปสอบตรงเวลางานที่สั่งอะไรมาฉันส่งทั้งหมด
ใช้เงื่อนไขเดียวกับเพื่อนหมดแต่ขอไม่นั่ง
ค่ะ
อยู่ในห้องแล้วก็แบบ แล้วก็ประจบอาจารย์ <laughs> ในว่าพอจบงานแล้วก็ต้องไปหาอาจารย์บ่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างเพื่ออาจารย์จะไม่หมั่นไส้จนเกินเหตุ เรียน
อ๋อ
เรียนยังไงส่วนใหญ่ผมไม่คนอ่าน หนังสือเองเพราะว่า
อ๋อค่ะ
จนถึงปริญญาตรีในระดับนิติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ผมก็เข้าเรียนอยู่3วิชามันที่เหลือผมก็อ่านเอง
อืม ก็คือแสดงว่า
อืม
โดยธรรมชาติแล้วคุณหนึ่งชอบที่จะอ่านเองมากกว่าเรียนรู้ด้วยการอ่านหนังสือเอง
ผมชอบอ่านหนังสือ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่า อาจารย์หรือคุณครูนะคือส่วนตัวผม ถ้าอาจารย์คนไหนพูดแล้วมันเหมือนหนังสือผมจะไม่เข้าเลย
ค่ะ
คือถ้ามีหนังสือเล่มหนึ่งแล้วอาจารย์พูดเหมือนหนังสือสักเกิน 80% เนี่ยผมจะไม่เข้าผมรู้สึกว่าเสียเวลา
ค่ะ
ถ้าผมเรียนกับอาจารย์คลาสละ3ชั่วโมงเนี่ยเรียนทั้งเทอมมันก็เป็น10-20
อืม
ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
การอ่านหนังสือเล่มนั้นผมใช้เวลาอ่านประมาณ10ชั่วโมงอ่ะครึ่งหนึ่งของการเข้าเรียนผมก็จะไม่เข้า
อืมโอเคก็คือเป็นเหมือนเป็นทริคส่วนตัวเป็นความถนัดส่วนตัวของคุณหนึ่งที่ชอบที่สามารถอ่านแล้วก็เข้าใจทำความเข้าใจเองได้
ใช่ แต่ว่าผม จะเข้า ท้ายคาบเกือบทั้งหมดนะครับเข้าไปถามอาจารย์คืออ่านเอง
อ่า
แล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ท้ายคาบไปถามอาจารย์คนหนึ่งก็อาจารย์คนไหนที่ไม่เลคเชอร์จะเข้า
ค่ะ อืม
ซึ่งจะตรงข้ามกับเพื่อนที่เป็นคนไทยคนอื่นก็คือเพื่อนคนอื่นจะไม่เข้าวิชาพวกนี้ คลาสที่อาจารย์ไม่ยอมมานั่งเลคเชอร์ให้จดตามเนี่ยมันจะมีบางคลาสที่อาจารย์ใช้วิธีสัมมนาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ผมจะเข้าทั้งหมดเลย ถ้าเลคเชอร์ไม่เข้า
อืมโอ้น่าสนใจมากแล้วอย่างนี้ คือแสดงว่ามันมีความยากกว่าไหมคะคุณหนึ่งในการที่คุณหนึ่งมาอ่านหนังสือเองแทนที่จะเป็นการเรียนในห้อง
คือ มันยากกว่าไหมมันยากกว่าเพราะว่าเราเก่งอะไรไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ผมได้ก็คือ เมื่อทำความเข้าใจด้วยตัวเองจนถึงวันเนี้ยผมจบปริญญาตรีมาจะ10กว่าปีแล้วเนี่ย12ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมยังไม่ลืมไง คือผมต้องเข้าใจด้วยตัวเองเพื่อผมจะต้องเอาไปสอบเพื่อไม่ให้ตก
อืม
แล้วไม่มีสิทธิ์เก็งข้อสอบด้วยเพราะว่าไม่เคยฟังอาจารย์
อ่า โอเค คือเท่ากับว่า
งั้นก็ต้องจำพวก
ถ้าคนอื่นเขามีโอกาสได้เรียนในห้องอาจจะอาจารย์อาจจะพูดอะไรขึ้นมาที่เน้นย้ำเยอะๆแต่ในขณะที่เดียวกันคุณหนึ่งไม่ได้เข้าไปเรียนแต่คุณหนึ่งใช้วิธีการเพราะฉะนั้นฉันต้องทำความเข้าใจทั้งหมด ต้อง
ใช่ฉันต้องเข้าใจต้องทำ mind map คือเราต้องเข้าใจแบบเข้าใจจริงๆอ่ะโดยไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาจารย์ข้ามนั้นพูดอะไรแต่คือเราไม่รู้เลยอาจารย์พูดอะไร
ค่ะ
อย่างนั้นแต่เราเชื่อมั่นว่าในเมื่อมันเป็นวิชาเนี้ยแล้วมันมีหนังสืออ่านประกอบวิชาเนี้ย เราอ่านเองแล้วเราก็ต้องถ้าเราเข้าใจหนังสือทั้งเล่มนี้ได้แสดงว่าเราก็ต้องสอบได้เหมือนกัน
อื
ใช่ไหมล่ะ
ม โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นทริคที่น่าสนใจแต่ว่าก็ขึ้นอยู่แต่
แต่ละคนไปเรียนเถอะ
ตัวแต่ละคนมากกว่า <laughs> ใช่ว่าจะมีความถนัดแบบไหนมากกว่ากันแบบบางคนเขาอาจจะนั่งเรียนในห้องชอบฟังอาจารย์แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามีความถนัดในการที่จะอ่านหนังสือเองมากกว่าเนาะโอเคค่ะคุณหนึ่งถามต่อไปเลยเพราะว่าเห็นว่าตอนนั้นที่ คุณหนึ่งมีการได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นแล้วก็ได้รับการตีพิมพ์ด้วยหลังจากนั้น คุณหนึ่งมีการเขียนหนังสืออีกหลายเล่มเลยจะอยากให้คุณหนึ่งช่วยเล่าหน่อยค่ะว่า จุดเริ่มต้นเป็นมายังไงทำไมถึงได้มาเป็นนักเขียนได้ค่ะ
โอเค เอาแบบ สลับกัน <laughs> ก็คือ
อ๋อโอเคค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆของการทำมุถ้าถามว่าพอจะเรียกตัวเองว่าเป็นนักเขียนได้ก็คือออกหนังสือเล่มแรกที่ทำจากวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าในระดับปริญญาโทเอกเนี่ยโดยเฉพาะสายที่เป็นสายสังคมจ๋าๆเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่คุณจบอ่ะคือคุณจบใบปริญญามันกินไม่ได้จริงๆมันอยู่ที่งานที่คุณทำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆว่าคนสนใจไหมแล้วมันน่าสนใจไหม พองานชิ้นแรกมันน่าสนใจขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
โอกาสอื่นๆมันก็จะเปิดรับ เขาก็จะเริ่มเชิญคุณไปพูดตามงานต่างๆหรือเขาก็
ค่ะ อืม
จะชวนให้ปรึกษามีคำปรึกษาคุณเริ่มจะดูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เขาก็จะปรึกษา
ค่ะ
ที่เราทำก็คือเป็น yes man ใครชวนอะไรไปหมด บางทีรู้ 50% ก็ไปไม่เป็นไรรับปากไว้ก่อนแล้วก็หาความรู้เพิ่มไอ้นี่มันจริงพอเราเป็น
ค่ะ
yes man ในระดับหนึ่งเนี่ยแล้วเราหาความรู้เพิ่มเขาก็จะยิ่งเปิดโอกาสให้เราไปเรื่อยเพราะเขารู้ว่า
ค่ะ
ถ้าเชิญคนนี้ยังไงก็ไป
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นจุดที่มันเป็นจุดพีคอย่างหนึ่งก็คือพอบางครั้งเนี่ยสำนักพิมพ์หาต้นฉบับไม่ได้คือยังไม่มีแต่เขาอยากให้มีหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
เขาเลยมาติดต่อเราว่า อยากให้เขียนเรื่องประมาณนี้หน่อย
อืม
โดยที่เรายังไม่ได้เขียนไม่มีอะไรเลยเป็นกระดาษเปล่า
ค่ะ
ซึ่งสำหรับผมเนี่ยตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่ผมว่า มันจะต้องใช้เวลาเขียนค่อนข้างเร็วแล้วเป็นเรื่องที่เรายังไม่มีงานอยู่ในมือ
ค่ะ
นั่นแหละด้วยความเป็น yes man ก็คือรับมาก่อนเดี๋ยวหาทางทำให้เสร็จเอง ก็ได้ออกหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็
อืม
พอมีเสร็จก็มีคนเริ่มชวนไปเป็นช่วยทำงานเป็นบรรณาธิการหนังสือเล่มอื่นด้วย
ค่ะ
เขียนบทความใส่เข้าไป วงการมันก็เริ่มอย่างเงี้ยพอเราเริ่มมีชื่อเสียงมีคนขอสัมภาษณ์บ้าง มีงานออกไปเรื่อยๆซึ่งงานเนี่ยคุณภาพต้องไม่ตก
ค่ะ
ถ้าคุณภาพไม่ตกเขาก็จะชวนคุณเขียนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้เข้ามาอยู่ในวงการจริงๆว่า ถ้างานคุณดีจริงยังไงเขาก็พิมพ์ บางคนที่ยังอยู่นอกวงการอ่ะหลายๆคนตอนที่ผมยังไม่เคยตีพิมพ์หรือเพื่อนผมหลายคนที่ไม่ได้ตีพิมพ์บางคนก็จะบ่นว่าอุ๊ยในวงการมันมีเส้น
ค่ะ อ
มันแบบมันืพิมพ์ยากมันมีคิวหนังสือเยอะแต่เรื่องจริงถ้าต้นฉบับมันดีเนี่ยเขาอะหาต้นฉบับไปพิมพ์กันมันไม่พอ
ม ค่ะ
มันไม่พอที่จะพิมพ์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ดังนั้นสำหรับทุกคนที่อยาก มีหนังสือของตัวเองดีกว่าไม่ต้องถึงกับเป็นนักเขียนหรืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ขั้นแรกคุณทำต้นฉบับ ให้มันดีๆ และส่งไปเลย ผมก็ส่งไปทางไปรษณีย์ส่งไปทางสำนักพิมพ์ไปแบบปริ้น A4 แล้วก็ส่งไปทางทั้งปึกเลย
ค่ะ
แล้วก็รอไปเดี๋ยวเขาก็ตอบกลับมาเองว่าเขาจะพิมพ์หรือจะไม่พิมพ์ถ้ามันไม่ดีก็ส่งเล่มใหม่ไปอีก ก็ส่งไปเรื่อยๆ
คือเรียกว่าใช้ในเรื่องของความพยายามแล้วก็พูดถึงเรื่องของโอกาสก็คือมีถ้าเขามีเขาให้โอกาสเรามาแล้วเนี่ยเราก็รีบคว้าเอาไว้แล้วเราก็มาเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้ต่างๆเอา ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันคนเรามันไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกหมายถึงว่าบางเรื่องเราอาจจะรู้ครึ่งนึงรู้ไม่ครึ่งนึงสำคัญคือโอกาสเวลามันเปิดอ่ะเขาชวนยิ่งคุณตอนที่คุณเป็นโนเนมไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาชวนคุณสักครั้งหนึ่งแล้วคุณปฏิเสธไปอ่ะ เขาก็จะขีดชื่อคุณออกไปชวนคนอื่นแทนไง
โอเค คือ ก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสให้คว้าไว้นั่นคือมันคือโอกาสครั้งแรกแล้วมันอาจจะมีโอกาสครั้งต่อๆไปด้วยจากการที่คุณตอบรับไปถูกไหม
ครั้งต่อไป ใช่ใช่ก็เล่า
โอเค
ครับผมแต่ว่าถ้าจะย้อนอีกนิดนึงก็คือจริงๆผมหัดไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเขียนก็เขียนได้ผมหัดเขียนมาตั้งแต่ม.3
ค่ะ
แล้วนิยายสมัยก่อนอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรก็เขียนนิยายแฟนตาซีกับเขาบ้างเขียนแล้วก็โยนทิ้งห่วยแตก
อืม ค่ะ
เขียนมาเป็น10เรื่องแล้วมั้งเขียนแล้วก็ทิ้งเขียนแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย
คือเขียนคือเดี๋ยวนะคือคุณหนึ่งเขียนเป็นเหมือนงานอดิเรกเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ช่วงม.3ก็คือสมัยก่อนอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อ่านไลฟ์แฟนตาซีก็รู้สึกว่าเราอยาก เขียนงานอย่างนี้ได้บ้างเป็นความฝันตอนเด็กๆอะไรอย่างนี้แล้วยุคนั้นมันจะฮิตมากเลยยุคผมตอนเด็กตอนนั้นก็
ค่ะ
มีนิยายสถาพรเอามาพิมพ์เยอะมากที่มีรุ่นเด็กเอามาพิมพ์แล้วก็รู้สึกเฮ้ยเราอยาก บ้างแล้วเราก็เขียนไปให้เพื่อนอ่านแล้วก็ห่วยแตกมากก็เขวี้ยงทิ้ง แล้วก็เขียนใหม่
อ๋อแต่ในตอนที่คุณหนึ่งเขียนในตอนสมัยมัธยมตั้งแต่มสามขึ้นมาเนี่ยคือยังไม่ได้มีการเขียนแล้วก็ส่งไปให้ตามสำนักพิมพ์เขาเลือกอะไรใช่ไหมคะ
ตอนนั้นจะเป็นการเขียนส่งประกวด เช่นรางวัลพานแก้วแว่นฟ้า คือเราไม่กล้าส่งอย่างนั้นแต่เราจะส่งไปพวกที่เขาจะมีรับประกวดบางทีไปรษณีย์เคยรับประกวดอย่างเงี้ยเขียน
อ๋อ ค่ะ
จดหมายประกวดการเขียนจดหมายประกวดเขียนเรียงความประกวดเขียนเรื่องสั้นก็ส่งมันไปหมดแหละ
อ๋อ อืมก็คือเรียกว่า มีการฝึกอยู่ตลอดตลอดในเรื่องของการเขียนก็คือจะเป็นเขียนเพื่อไปส่งประกวดซะมากกว่าอาจจะไม่ได้เขียนเพื่อส่งให้ไปเขาเอาไปตีพิมพ์เป็นเล่มซะทีเดียวเนี่ยณตอนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับทักษะการเขียนท่านค่อนข้างจะเขียนให้เป็นประโยคเขียนให้เป็นเรื่องราว
ค่ะ
เขียนให้มันเป็นพารากราฟได้เนี่ยมันเป็นทักษะสมัยก่อนอเดก็ส่งบ่อยเคยส่งแบบส่งเขียนคอมเมนต์ชมหนังสือให้เขาตีพิมพ์ก็ดีใจจะตายแล้ว
อืมโอเค แล้ว
เขียนจดหมายแบบชมให้เขาพิมพ์ลงอะไรอย่างนี้
โอ ค่ะโอเคถ้างั้นเจ๊ถามต่อในฐานะที่คุณหนึ่งก็คือมีประสบการณ์ในด้านของการเขียนหนังสือมาเนี่ย การเป็นนักเขียนเนี่ยค่ะให้อะไรเราบ้างคะคุณหนึ่ง
การเป็นนักเขียนให้อะไรเราบ้าง อันนี้สำคัญมันจริงๆมันมีเขียนหลายเลเวลงานผมเนี่ยมีประมาณที่พิมพ์มาแล้ว3ชิ้นเนี่ยผมขอโชว์นิดนึงก็คือมี2 เล่มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนึงมันเป็นรวมบทความ อันนึงเป็นหนังสือเป็นเล่ม
ค่ะ ค่ะ
วิธีคิดเนี่ยพอมาเขียนจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยคือ เขียนแบบไหน เขียนแบบโมโนแกรมทั้งเล่มเขียนเป็นพล็อตเขียนภาษาแบบวิชาการก็เขียนแบบนึง
ค่ะ
เขียนแบบ
อืม
ให้มันเบาลงให้มันเป็นกึ่งวิชาการก็เขียนแบบนึงเขียนให้เป็นเรื่องสั้นนิยายก็เขียนแบบนึง
ค่ะ
ถามว่ามันให้อะไรเราบ้าง มันให้เราฝึกวิธีคิดแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวินัยในการทำให้มันจบ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องสำคัญมากสำหรับทุกๆคนไม่ใช่แค่เขียนหนังสือคนที่จะเขียนบทเขียนนิยายเขียนงานวิชาการ
ค่ะ
สำคัญที่สุดไม่ใช่เขียนดีสำคัญที่สุดคือเขียนให้มันจบ
อืม
แต่จริงๆเขียนให้มันจบก่อน
การจบให้ลงคือเรื่องที่ยากที่สุดถูกไหมคะ
ใช่แล้วหนังสือเล่มหนึ่งควรเขียนให้จบภายในเวลาไม่เกิน 3-4 เดือน
ค่ะ
หมายถึงจบดับแรกนะจบแบบห่วยที่สุดก็ได้แต่ต้องทำให้จบภายใน
ค่ะ
3-4 เดือนถ้านานกว่านั้นจะไม่จบ
อืม
ถ้านานกว่านั้นมีแนวโน้มที่จะไม่จบแล้วมีแนวโน้มที่จะเอาไป ทิ้งได้
คือเรียกว่าเหมือนต้องกำหนดเวลากำหนดเวลาไว้เลยว่า หนังสือเล่มหนึ่งเวลาคุณหนึ่งเขียนเนี่ยคือฉันจะต้องทำให้เสร็จภายในช่วงเวลาเท่าเนี้ย
ใช่แต่ว่าก่อนเขียนน่ะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้นะอ่านหนังสือเตรียมข้อมูลคิดพล็อตเรื่องคิดให้มันเยอะๆคิดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่พอเริ่มเขียนแล้วเนี่ย ควรจะให้จบภายใน 3-4 เดือน
ค่ะ
ไม่งั้นจะไม่จบอันนี้ยืนยันว่ามันจะมีแนวโน้มที่มันจะ ถ้า 3-4 เดือนไม่จบมันจะมีแนวโน้มไป 4-5 ปี
อืม
มันจะหลุด
หนังสือหนึ่งเล่ม
สมาธิมันจะหลุดสมาธิมันจะหลุดแล้วเราจะมีแนวโน้มไปทำเรื่องอื่นเริ่มอยากเขียนเรื่องอื่นเริ่มมีไอเดียอย่างอื่นเริ่มมีพล็อตเรื่องอย่างอื่นที่อยากเขียน
ค่ะ ค่ะ
มันจะฟุ้งซ่าน เพราะงานเขียนหนังสือคืองานที่ทำกับตัวเองคุยกับตัวเองอยู่กับตัวเองไม่มีคนช่วยได้มันเขียนอยู่คนเดียว
ค่ะ อืม น้องๆคนไหนบอกเลยว่าถ้าอยากจะเป็นนักเขียนหรืออยากจะลองมีงานเขียนกับแบบอย่างเขาบ้างเนี่ยลองหยิบ ทริคที่คุณหนึ่งเนี่ยมีการแนะนำไปเนี่ยเจเชื่อว่าน่าจะช่วยเป็น มุมมองดีๆหรือว่าเป็นวิธีเป็นทริคดีๆให้กับน้องๆได้เยอะเลยสุดท้ายนี้ค่ะคุณหนึ่งอยากจะฝากข้อคิดหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรไหมสำหรับน้องๆหรือว่าเด็กๆรุ่นใหม่อะค่ะ
ครับผมก็อยากฝากอะไรน้องๆว่ามีอะไรก็ทำไปเถอะอันนี้พูดตรงๆกิจกรรมหรือการเรียนคืออันนี้เรามีเวลาจำกัดนะก็จะพูดจริงๆตอนที่ผมเรียนมัธยมเข้ามหาลัยเนี่ยกองสันทนาการก็เข้าเต้น
ค่ะ
cover ก็เข้าสารจำลองก็เข้าคือเราไปลองทุกอย่างเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราชอบอะไร
ค่ะ
การถูกคาดหวังว่าให้เลือกคณะที่ถูกต้องได้ในม.6 เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
มันเข้ามาใครได้คณะที่ชอบนี่คือโชคดีสุดๆคนส่วนใหญ่อ่ะไม่ได้ทำงานที่ตัวเองได้เรียนตอนม.ปริญญาตรีหรอก
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีอะไรมีกิจกรรมมีอะไรลองให้หมด
ค่ะ
ค่อยๆทำไปไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะมาเจอจุดที่เราทำงาน enjoy ด้วยชอบด้วยดีด้วยแล้วก็ที่สุดคือหาเงินกับมันได้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ต้องลองทำไปเรื่อยๆไม่ง่าย
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะคุณหนึ่งยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหนึ่งมากเลยนะคะที่สละเวลาเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆได้ฟังกันรวมทั้งคุณผู้ชมคนทุกๆท่านด้วยยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหนึ่งมากนะคะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเชื่อว่าน้องๆค่ะน่าจะได้ทั้งมุมมองแง่คิดแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆค่ะจากคุณหนึ่งไปไม่มากก็น้อยเลยค่ะและใน EP หน้านะคะเจจะพาทุกๆท่านนะคะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆกับแขกรับเชิญท่านไหนอีกเนี่ยติดตามได้ในรายการ The Study Time Story เวลาดีๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะโดยสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มตรงทางเพจ The Study Time The State Time และ YouTube ช่อง The Study Time และ The State Time นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ